อุ๊ยฟิลเตอร์นี่สวยจังเลยนะคะ <laughs> ขออนุญาตตอบ คำถามนี้นะคะเป็นวิดีโอนะคะเดี๋ยวก่อนพี่ตี๋ไม่เห็นนะคะขอใส่แว่นค่ะ ก็ ถามมาค่ะว่าสำหรับ A2 เราต้องรอให้ ofii เขาติดต่อมาก่อนใช่ไหมคะหรือต้องติดต่อไปถามเอง พี่ตี๋ไม่แน่ใจอ่ะมันนานมาแล้วเนาะ <laughs> เอาเป็นว่า คือตอนที่พี่ตี๋เรียน ตอนที่พี่ตี๋ได้เรียน A1 พี่ตี๋ได้ชั่วโมงมา100ชั่วโมงนะคะแล้วพอตอนเรียนจบอ่ะ พี่ตี๋ก็เรียนต่อ A2 เลยอ่ะ ไม่แน่ใจว่า ทางโรงเรียนเขาเป็นคนตัดสินใจหรือยังไงนะคะพี่ตี๋แนะนำว่าให้ คุณ ลองกลับไปถามคุณครูที่ตอนที่คุณเรียน A1 อะค่ะว่าเนี่ย ถ้าจะเรียนต่อ A2 เราต้องทำยังไงนะครับเพื่อความแน่นอนให้กลับไปที่โรงเรียนที่เราเรียน A1 เนี่ยค่ะ ว่าถ้าเราจะเรียน A2 เราจะต้องติดต่อกับ ofii หรือติดต่อกับทางโรงเรียนนะคะ คราวนี้ มันก็จะอยู่ที่ว่าเรา ที่โรงเรียนเนี่ยมีที่เรียนไหม มีที่นั่ง สำหรับเราไหมมีคนเรียนมากน้อยแค่ไหนหรือ อะไรก็แล้วแต่ค่ะคือมันอยู่ที่ปัจจัย หลายๆด้านด้วยนะคะ เอาเป็นว่า ให้กลับไปที่โรงเรียนแล้วก็ถามคุณครูนะคะว่าเนี่ยถ้าจะเรียน A2 ต้องทำยังไงเพราะว่าพี่ตี๋ก็เห็น ตอนนั้นน่ะที่พี่ตี๋เรียน A1 อยู่อ่ะ ก็มี คนที่เขาไปถามข้อมูลเกี่ยวกับว่าถ้าจะเรียนต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะเหมือนตอนที่พี่ตี๋เรียนจบชั่วโมงหมดทุกสิ่งทุกอย่างกับ ofii อ่ะตอนนั้นพี่ตี๋จำได้ว่าพี่ตี๋เรียนจบ A2 แล้วอ่ะแล้วพี่ตี๋ก็อยากเรียนต่ออีกคุณครูเขาก็แนะนำนะคะว่าถ้าอยากจะเรียนลองติดต่อกับ France Travail นะคะคือตอนนั้นก็จะเป็น Pôle emploi นะคะ แล้ว พี่ตี๋เรียนจบพี่ตี๋ก็เลยไปติดต่อกับ Pôle emploi หรือ France Travail แล้วพี่ตี๋ก็ได้เรียน หลักสูตร การเตรียมตัวเพื่อจะไปสอบ DELF แบบนี้ค่ะ เอาละค่ะใครมีคำถามอะไรสงสัยติดก็คอมเมนต์ถามกันมานะคะ อุ้ยฟิลเตอร์นี่สวยอะ